笑ってる君は青空みたい。見て。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม Four of Fun
Today Ranking
แรงกิ้งอาโอ้ย
เย้ วู้
วู้ วู้ มึงปืนลิกแฟร์หรือยังไงวู้ตลอดเลยมึงเป็นอะไรกันแน่
วู้ เห็นคุณมอสเนี่ยชอบนั่งชักว่าวไงคุณมอสว้าวว้าวว้าวอย่างเงี้ย
อ๋อวันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานเนี่ยหลายคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากเลย
กับสิบอันดับฉากโง่เง่าเต่าตุ่นของไอ้แจ๊ด
สิบอันดับฉากอาชีพของพี่เทพเทนโดคุณมอส
อ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ไป อันดับที่สิบครับผมคุณแจ๊คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ไอ้พวกจอมปลอม
ตอนนั้นเลยได้ข่าวว่ามีเวิร์มเนี่ยมันแทรกซึมจะไปฆ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวไงแต่ว่าพวกหน่วยเซ็กเนี่ยไม่ยอมแน่นอน
เขาเนี่ยก็ต้องเซ็กกันก่อนสักทีหนึ่ง
แล้วค่อยไปทำงานจะบ้านะเขาเนี่ยก็ไปสืบเสาะหาว่าไอ้โบสถ์นี่แหละมันเป็นที่หมายตาของเวิร์ม
วางกำลังให้พร้อม
แล้วหน่วยเซ็กเนี่ยก็เอาเครื่องสแกนเวิร์มเนี่ยมาส่องทุกคนเลยว่ะฉันบอกแล้วไงว่าถ้าถึงมือของยาคุรุมะโซอย่างฉันเนี่ยเวิร์มไม่มีทางเนี่ยเล็ดลอดมาได้สักตัวหนึ่งโอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยมึงมาทำอะไรที่นี่
บอกว่าฉันเนี่ยเป็นบาทหลวงละ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้กินอาหารเนี่ยต้องกินให้อร่อยหน่วยเซ็กอย่างแกเนี่ยถึงจะสแกนยังไงก็สู้สแกนดวงตากูไม่ได้หรอกดูนู่น
เฮ้ยวอม
เฮ้ยมันยิ้มตามไปภูมิทองไทยก็มีนะใครคือ ตายอันดับที่เก้าครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
หน้าเล็บขบ
หลังจากที่คุณชายสาวซ้อนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะเหิมเกริมมากเขาจะไปที่หนึ่งทุกสายว่ะไม่ว่าจะเป็นสายเขียวสายเหลือง
แต่คุณวันนี่สายอะไร
สาย fiber optic
อะไรของมึงอะไรของมึง
มึงโยนอะไรมาให้มันหมดแล้วไอ้ห่าแต่ว่าพี่เทพเทนโดเนี่ยไม่ยอมแน่นอนว่าขัดล่ามเขาแบบนี้ไม่ได้และเขาเนี่ยก็ต้องไปท้าแข่งกับสาวซอสเลยด้วยการเล่นบอลพอเตะกันไปกันมาเนี่ยมันเล่นกันโหดว่ะ
โอ้โห
มันเล่นกะเอาตายมันเตะทีเดียวจากอีกฝั่งนะไปอีกฝั่งเนี่ยด้วยระยะทาง
โอ้
หนึ่งพัน ไมล์
มึงก็ไปเตะบนดาวอังคารแล้ว
<laughs> มันไม่ได้แล้วต้องมาเล่นบาสเกตบอล
โอ้โห
แต่พอเล่นกันไปกันมาเนี่ยมันสูสีและดุเดือดเลือดพล่านมาก
มันไม่ได้ละ
ต้องไปตัดสินด้วยการเล่นวอลเลย์บอล
ครับผม
พอตีกันไปกันมาเนี่ยอย่างกับตีแบดมินตัน
โอ้โหโต้อยู่นั่นแหละ
มันไม่มันว่ะมันต้องปิงปองสิพอตีกันไปกันมาเนี่ยตัดสินกันไม่ได้สักทีนึงต้องไปต่อกันที่โบว์ลิ่งแล้ว
อ่า โอ้โหเอากันให้โบไปเลย
โยนกันไปกันมาเนี่ยมันตัดสินแพ้ชนะไม่ได้สักทีนึง
แล้ววันนี้ก็เหนื่อยแล้ว
และเขาก็เนี่ยก็เลยไปอึบกันต่อที่บ้าน
สรุปพี่เทพเป็นเกย์
อันดับที่แปดครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
ผ่าฟันคุด
หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยจัดกันหนำใจแล้ว
ครับผม
และเขาเนี่ยก็มาเฮ้ยเฮ้ยนายเป็นครูสอนเปียโนเหรอ
ฉันเนี่ยฝีมือระดับเทพอยากจะเก่งจริงจังเนี่ยต้องมาฝึกกับฉัน
และเขานี่ก็โชว์การเล่นมือเดียวว่ะ
ครับผม
ผายแล้วคนหาเหวอะไรไม่รู้เก่งชิบหายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคากามิมันหัวขโมยเหรอนี่
โอ้ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตามไปเฮ้ยเฮ้ยอ้อยอ้อย
เฮ้ยมิสกิ
คุณเซจูเรน
เดี๋ยวผมเนี่ยขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเด็กซัสแล้วกัน
ไอ้เหี้ยคนละเรื่องแล้วไอ้ห่าอันดับที่เจ็ดครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
คอหอยพอก
หลังจากที่ซาวซ้อนเนี่ยหิวข้าวได้เกินนี้และเขาเนี่ยก็แซงคิวมาว่ะแต่ว่าเฮ้ยนายมาได้ยังไงเนี่ยถ้าแกจะกินนะไปต่อแถวฉันไม่ต่อหรอกงั้นไม่ต่อก็กินไปแล้วเขาก็ให้กิน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซกเตอร์มันมายุ่งอะไรกับบะหมี่กูเขาก็ไล่ไปไปอันดับที่หกครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้เจิด
สูตรควันดำ
หลังจากที่พี่เทพเทนโดเนี่ยได้แต่งตัวแล้วโอ้โหนี่แต่งตัวหล่อเลยนะพี่นะจะไปไหนเนี่ยพี่เนี่ยจะไปทำงานและวันแรกของพี่เดี๋ยวพี่ขอไปตัดผมก่อนคนทักพี่ขอเพลงหลายรอบแล้วพี่บอกพี่ไม่ใช่พี่เสกแล้วเขาเนี่ยก็เจอกับเหตุการณ์ปล้นว่ะชิบหายแล้วไอ้โจรเนี่ยมันปล้นธนาคารว่ะเฮ้ยส่งเงินมาแต่ว่าพี่เทพเทนโดเนี่ยมาแล้วเขาบอกว่าฉันให้สัญญาเนี่ยนายเข้าไปเลยนะเฮ้ยนายหายไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยไปดีกระโหลกโจรทีละคนแล้วก็กลับไปร่างคนแล้วก็เอากุญแจเนี่ยมาล็อกมือว่ะ
อ่า โอ้โห
ตำรวจเข้ามาว่ะเฮ้ย
แล้วก็
มันมากองรวมกันได้ยังไงวะ
โอ้โห
แล้วพี่เทพเทนโดเนี่ยเฮ้ยมือหายมือเขาล้วงกระเป๋าอยู่และเขาเนี่ยก็ไปทำความรู้จักกับนายตำรวจใหญ่สารวัตรผู้บัญชาการทั้งนายกเขาเรียกว่าเรรองเท้าตำรวจขึ้นไปแล้วกันอันดับที่ห้าครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผม ไอ้แจ๊ด
ไออีอีเล็บตีนไดโนเสาร์
หลังจากที่มิสกิเนี่ยมาแดกอาหารที่ร้านอาหารของฮิโยริเฮ้ยเฮ้ยไอ้คาซุมะมาเนี่ย
อ่า
หน้าเธอเนี่ยสวยเหลือเกินฉันเอาเครื่องมือมาแล้วเอาเล็บตีนขึ้นมา
เดี๋ยวฉันจะดูดเล็บขบให้
จะบ้าเหรอแต่งหน้าสิ
ครับ
พอแต่งกันไปกันมาเนี่ยโอ้โหงามเหลือเกินเอาพัดลมเนี่ยมาเป่าด้วยแต่ว่าพี่เทพเทนโดเนี่ยไม่ยอมไม่นอน
โอ้โห มันไม่ได้
เขาก็เลยเอาไดร์ขึ้นมานะแล้วเขาก็มาทำผมให้ว่ะโอ้โหไม่รู้ว่าเซ็ตยังไงแป๊บเดียวเสร็จเลย
อ่า ฟูฟ่องขึ้นมาเลย
แล้วก็บอกว่านี่ของจริง ต้องต้องแบบนี้
ไม่ใช่ ทุเรศ
แบบนี้
ไม่ใช่
อ้อย อันดับที่สี่ครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มือคราว
หลังจากที่มีคนปริศนาเนี่ยมาท้าแข่งตามร้านอาหารต่างๆมากมายแล้ว
เขาเนี่ยจะล้มร้านอาหารทุกร้านในย่านนี้
เขามีมีดที่พิเศษมากเขาเนี่ยทำอาหารให้ใครนี่ก็หลงไหลทั้งหมด ยอมปิดร้านยอมขโมยป้ายเนี่ยไม่รู้เขาเอาป้ายไปทำอะไรเทพเทนโดเนี่ยไม่ยอมไม่นอนไอ้นี่มันขัดหูขัดตาขัดลาบ
มันต้องมาดวลกันละ
ตาของซาวซ้อนเนี่ยเขาเลยมาแนะนำเลยบอกว่าให้เธอเนี่ยไปหาตาคนนี้ซะคนนี้เนี่ยมันเป็นปู่ของฉันเอง
มึงเป็นอมตะได้ไง
<laughs> และเขาเนี่ยก็ไปหาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าเหมือนคุณตายเนี่ยเออ เออ เอากูไปโรงพยาบาลด้วย
แม่งปล่อยทิ้งไว้คนเดียว จะตายหายแล้ว
<laughs> รับไปนี่มีเทวดาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จัดรายการชื่อว่ารายการครัวคุณมอสแล้วก็ประธานเนี่ยมาเป็นกรรมการให้อาหารเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็ให้ประธานแดกแต่ว่าเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
อาหารของไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยมันเป็นอาหารหมูนี่หว่าไม่อาหารพิเทพเนี่ยมันอร่อยเหลือเกินเขานี่ก็คือสวรรค์ไปว่ะอะไรจะอร่อยขนาดนั้นไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยไม่เชื่อไง
โอ้ อ่ะ
มันอร่อยจริงหรือเปล่าวะก็เลยมาแดกดูโอ้โห
โอ้โห
แย่ละเฮ้ยเราเป็นอะไรไปเนี่ย
ใส่ผงชูรสเยอะไปหรือเปล่า
มันจะบ้าเลยแล้วก็เป็น worm อ่ะไอ้บ้านี่เป็น
โอ้โห
worm
ไอ้บ้าเอ้ย
เสร็จกูละเขาเลยแปลงร่างเป็นคาบุโตะแล้วก็ภูมิส้มตาย
โอ้โห
ไอ้ชิบหายตายไปแล้วไอ้กระจอกอันดับที่สามครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
ไอ้พวกหัวเห็ด
เฮ้ยเทนโดนี่นายมาอยู่หน่วยนี้ได้ยังไงเนี่ยฉันแทรกซึมเข้ามานะเพราะฉันเนี่ยมีเส้นสายเยอะฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าว่ะพวกนายเข้าแถวครับฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าพวกแกเนี่ยเข้าใจไหม
อุ้ย เข้าใจครับ
ให้พูดให้มันดังๆ
เข้าใจครับ
เซนจูเรนด้วยความโกรธแค้นในกำหมัดแล้วนะ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัส
ไอ้หลายรอบแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่านี่นายเข้าไปในนี้นี่คือภารกิจของนายและเขาก็บุกเข้าไปว่ะ
อ่า
พอบุกเข้าไปเนี่ยเซนจูเรนกลับโดนกับดักว่ะชิบหาย
เอาแย่ละ
กระจอกจริงๆเลยเน็กซัสอันดับที่สองครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อย่าหลงมัวเมา
หลังจากที่คากามิอาราตะเนี่ยได้มาตรวจร่างกายแล้วทำไมร่างกายเนี่ยมันหนักๆวะตอนนั้นผมไปเยี่ยวรถศาลเจ้า
แล้วเขาก็บอกว่าโอ้ยโอ้ยความปวดจนหายไปความใหญ่จนคงเดิม
คุณหมอช่วยผมด้วย
มันใหญ่ก็จริงแต่มันไม่หายอ่ะ
หมอรักษาคุณไม่ได้หรอกหมอใจเย็นใจเย็นไว้
เออ
หมอในความสามารถไม่ถึงว่ะต้องพึ่งชายคนนี้แล้วเอาคุณเทนโดเฮ้ย
เฮ้ย
นายเป็นหมอด้วยเนี่ยใช่ฉันเนี่ยเป็นทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะมาให้นายเนี่ยผ่าตัดกันดีกว่า
และเขาเนี่ยก็พาคามิเมไปผ่าตัดว่ะ
อ่า
ด้วยเอามีดอิโต้เนี่ยมาฟันหัวก่อนเลยอันดับที่หนึ่งครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ร้านขายยา
หลังจากที่โลกใบนี้เนี่ยมันเกิดยุคโกลาหลแล้ว
อะไรมันก็เป็นมลพิษไปหมด
มีแต่ทะเลทรายห้อมล้อม
ครับผม
ไม่มีน้ำจะให้กินเขาเลยต้องเยี่ยวแล้วก็เอาเยี่ยวเนี่ยมาแทนน้ำต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นเป็นชาติ
คือเยี่ยวไม่พอคือต้องกองเหงื่อตัวเองมากินด้วย
เอาขี้ช้างเนี่ยมามาสกัดเป็นน้ำป่ะ
เออมึงไปดูแบกิวไป
<laughs> แต่ว่าเขาเนี่ยตกปลามาได้ว่ะไม่รู้ว่าปลาเนี่ยมาจากไหนไอ้เหี้ยมีแต่ทะเลทรายหลังจากที่เขาได้ปลามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้กับร้านอาหารแห่งหนึ่งในการทำแล้วก็บอกว่าเอาปลาเนี่ยไปเลี้ยงต่อด้วย
อ่า ครับผม เฮ้ยมันตายนานละ มึงเลี้ยงอะไรเนี่ย
อ่ะก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบระดับอาชีพพี่เทพเทนโดที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอ้แจ๊ด
คงจะสมใจทุกคนกันแล้วนะฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยขอกันมาเยอะมาก
อ่ะ
ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็ต้องกระทืบไลค์ให้เราเหมือนเดิมเลย
กด dislike กันไปกดสแปมกันไปแล้วด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าไอ้กระจอก หนังหมา อันเฟนนอก
เตรียมตัวอะไรหนังหมาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แบบตรงๆเลย
โอเคอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ตอบเขาล่ะชาชาชา
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไปจ่ายค่าเน็ตก่อน
โอ้โห
โอ้แย่แล้วยังไม่จ่ายค่าเน็ต
ปัญหาชีวิตเลย
เล่นไม่ได้แล้ว
อ่ะ
วันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผมพี่น้องครับวู้วู้
ずっと遠くの空の下までルルルル。
二人で旅した雲のようにラララ。